รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
กระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดชลบุรีนำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า สองพัน รายการลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่น้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มข้าวหอมมะลิสินค้าโอท็อปสินค้าจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการแฟรนไชส์ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาประหยัดณบริเวณลานกิจกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีทั้งนี้เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพและเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้าเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการเจ็ดจังหวัดชายแดน WONDARA The Power of Flower Immersive Exhibition แลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยองเปิดให้เข้าชมแล้ววันนี้ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจัดเต็มให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับประสบการณ์สี่มิติแสงสีเสียงและกลิ่นในทีมโฮปดอกไม้แห่งความหวังมาพร้อม ห้า โซนพิเศษ สิบเอ็ด ไฮไลท์สุดว้าวโดยทุกเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ WONDARA อาคารพัฒนานิทัศน์ภายในสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพจังหวัดระยอง